I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly up.
สวัสดีครับบริษัท A S.P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำบอร์ด control นะครับที่เป็น บอร์ด Latching Control นะครับของบริษัท A S.P นะครับผมตัวนี้เนี่ย เราดีไซน์มานะครับสำหรับให้ลูกค้า นำไปใช้งานนะครับในกรณีต้องการให้มีการสั่งให้สลับการทำงาน ทุกๆ ครั้งนั่นเองคือไม่ให้ปั๊มหรือพัดลม หรือการเอาไปประยุกต์ใช้อื่นๆเนี่ยให้ทำงานครั้งละ หนึ่ง ตัว สลับกันไปวนลูปการทำงานกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมถ้าปกติแล้วนะครับสมมุติว่าเราเอาไปใช้กับ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มเรามีทั้งหมด ห้า ตัว สมมติว่าหลอดไฟตัวนี้นะครับที่ออกไปเป็นสัญญาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์วิ่งออกไปเนี่ย อาจจะไปสั่ง magnetic นะครับผมแล้วก็ ไปคุมปั๊มแต่ละตัว สมมติว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ตัว แต่เราสามารถเขียนโปรแกรมเนี่ยให้มันควบคุมได้มาก ตามความต้องการของลูกค้าเลยจะ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถทำได้ ตัวนั้นก็คือ ที่เราเห็นตรงนี้เราจะจำลองโดยการเอามาคุมหลอดนะครับจำนวน ห้า หลอด หรือ เปรียบเทียบโดยสมมุติว่าเป็นปั๊มน้ำ ห้า ตัวนะครับผมปั๊มน้ำ ห้า ตัวนี้สามารถทำงานแบบวนลูปการทำงานกันได้ หรือจะเป็นระบบพัดลมนะครับในฟาร์มหรืออะไรพวกนี้สามารถที่จะทำงานครั้งละหนึ่งตัววนกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ นะครับมีการพักหรือหยุดการทำงาน หรือสามารถที่จะทำงานนะครับ ตามโปรแกรมที่เราเขียนก็ได้ ให้ทำงานครั้งละสองตัวก็ได้นะครับสลับกันไปอย่างนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยที่เราเอามาให้ดูก็คือเป็นการสั่งสลับการทำงานครั้งละหนึ่งตัววนลูปกันไปนะครับผมโดยตัวนี้ที่เราต่อนะครับ จะมี ตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกลอยนะครับ แทนสมมุติว่าเราเอาไปใช้กับปั๊มน้ำนะครับผมปั๊มน้ำตัวนี้ก็คือจะเป็นลูกลอยที่ เมื่อ น้ำลดปุ๊บปั๊มจะต้องทำงานดูดขึ้นไปเก็บ โดยการ สั่งปั๊มหนึ่งตัวนะครับ สมมติว่าตอนนี้เนี่ยลูกลอยนะครับเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าน้ำแห้งปุ๊บ ปั๊มตัวที่หนึ่งทำงานนะครับผมเติมน้ำจนเต็มนะครับผมเต็มปุ๊บหยุด พอครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นการสั่งเติมตัวที่สองแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับก็คือเป็นการสั่งให้ปั๊มตัวที่สองทำงาน พอน้ำเต็มปุ๊บครั้งต่อไปเป็นตัวที่สามทำงานนะครับเต็ม ครั้งที่สี่ ก็จะเป็นตัวปั๊มตัวที่สี่ทำงาน นะครับเป็นการทำงานสมมติว่าตอนนี้เนี่ยก็คือตัวที่ห้าแล้วนะครับพอครบตัวที่ห้าปุ๊บเนี่ยหยุดพอครั้งต่อไปก็จะเป็นตัวที่หนึ่ง มันจะเป็นการทำงานแบบวนลูปแบบนี้นะครับ ทำงาน สลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติเราไปใช้กับระบบพัดลมระบายอากาศหรืออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะ control ได้ให้ทำงานครั้งละสองตัวหรืออะไรพวกนี้ขึ้นอยู่กับเราโปรแกรมนะครับผมเราก็สามารถดึงสัญญาณพวกนี้นะไปคุมได้เลยว่าจะคุมพัดลม หนึ่งหรือสองอะไรพวกนี้นะครับทำงานคู่คี่เนี่ยก็คือ ได้เลยนะครับผมสมมติมีพัดลมหกตัวทำงานครั้งละสองสลับกันไปแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมานะเป็นบอร์ด Smart Control ที่เป็น Latching Control ตัวนี้ ทำงานแบบสลับ ทุกๆครั้งเลยนะครับผม เราสามารถที่จะใช้สัญญาณตัวนี้นะที่เราต่อนะตอนนี้เราใช้สัญญาณของลูกลอยนะครับ เราสามารถที่จะใช้สัญญาณของ ทามเมอร์ ก็ได้เช่นเมื่อถึงเวลาปุ๊บให้ทำงานหนึ่งตัวพอครบเวลาก็หยุดพอครั้งที่สองเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งแบบนี้ทำงานวนกันไปเรื่อยๆนะครับลักษณะการทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือต้องการให้ สลับแบบไหนนะครับเราสามารถทำได้หมดนะครับผมตัวนี้ก็มาแนะนำ นะครับเผื่อ ใครสนใจที่จะเอาไปใช้ในการคุมปั๊มน้ำหรือคุมพัดลมในฟาร์มนะครับต้องการให้มันทำงานบ้างพักหยุดพักบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ ปกติถ้าเป็นแบบทั่วๆไปจะทำงานแบบสลับแค่สองตัวสลับไปสลับมาอันนี้คือเราสามารถที่จะสลับได้ถึง ห้าตัว มากกว่าห้าตัวก็ได้นะครับจะกี่ตัวก็ได้เราทำได้หมดนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ โอเคนะครับก็ ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นการสั่งงานด้วยลูกลอยไฟฟ้านะครับกรณีเอาไปใช้กับปั๊มน้ำหรืออะไรก็ดีนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจาก ตัวลูกลอยเนี่ยมาเป็น ทามเมอร์ ก็ได้นะครับถ้าปกติแล้วเราต้องการให้สลับปั๊มหรือสลับพัดลมหรือสลับแอร์ต่างๆเนี่ยเราจะสามารถสลับได้แค่ สองตัวเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราใช้ ทามเมอร์ แค่ตัวเดียวนะครับผม ทามเมอร์ ตัวเดียวนี้สามารถสลับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำเป็นแอร์เป็นพัดลมนะครับเราสามารถสลับการทำงานได้ถึง ห้าตัวตามที่เราเห็นตรงนี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็แจ้งเราเข้ามาเราสามารถเขียนโปรแกรมได้มากกว่านี้นะครับจะเป็นสิบตัวยี่สิบตัวหรือมากกว่านี้เราสามารถทำได้หมดเลยนะผมก็คือตอนนี้เนี่ยเราทำตัวอย่างให้ดูแค่ ห้าโซนแค่นั้นเองนะครับผมหรือพัดลมห้าตัวนะครับผมแค่นั้น ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูกันก็คือตอนนี้เนี่ยเราใช้ ทามเมอร์นะครับบอร์ดตัวนี้ยังไม่ได้ทำการ ยึดสายออกมานะครับยึดขั้วออกมานะครับตัวนี้เรามาลองทดสอบให้ดูก่อนนะครับว่าระบบของเราเนี่ยมันทำงานได้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีขั้วออกมาให้เราสำหรับขันน็อตเข้าจุดต่างๆได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย เรามาทดสอบให้ดูก่อนโดยเราต่อที่ ทามเมอร์ บ้างนะครับจากเมื่อกี้ที่เราต่อลูกลอยไปแล้วคราวนี้เนี่ยเรามา set ทามเมอร์ ตัวนี้เนี่ย สมมติว่าเราต้องการให้ ทามเมอร์ ตัวนี้นะครับสั่งให้ระบบไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับหรือปั๊มน้ำหรือแอร์ของเราเนี่ยนะครับทำงานครั้งละหนึ่งตัวทุกๆนะครับทุกๆ หนึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมงนะครับให้มีการสลับกันนะครับเรามาดูกันถ้าสมมุติว่านะตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเดินไปนะครับตัวนาฬิกามันเดินไปเนี่ยนะครับสังเกตว่าถ้านาฬิกาเดินเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้ครับผม เมื่อนาฬิกามันเดินหมุนไปนะครับผมพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะทำงาน หนึ่งตัวสังเกตนะครับสมมติว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมหรือปั๊มน้ำนะครับครบสองชั่วโมงจะทำงานหนึ่งตัวนะครับมันก็จะเดินไปเรื่อยๆพอ ชั่วโมงที่สองนะครับหยุดพักไปนะครับหยุดพักไปสองชั่วโมงพอครั้งต่อไปเป็นตัว ตัวที่สองทำงานนะครับทำงานไปอีกสองชั่วโมงหยุดพัก นะครับหยุดพักไปอีกสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็ ตัวที่สามจะทำงานขึ้นมานะครับเป็นเวลาสองชั่วโมงก็คือสลับสลับกันไปแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการตั้ง ทามเมอร์ ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็หยุดพักไปนะครับสองชั่วโมงแล้วก็ นะครับทำงานสองชั่วโมงแบบนี้นะครับผมเป็นการทำงานแบบวนกันไป ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับพอมันเดินไปวนครบปุ๊บก็จะวนกลับมาเป็นตัวที่หนึ่ง ขึ้นอยู่กับการตั้ง ทามเมอร์ เราต้องการให้มันทำงานเร็วหรือช้านะครับ ครั้งละสิบห้านาทีตัวละสิบห้านาทีทำงานวนกันไปแบบนี้ก็ได้ นะครับสมมติว่าเราเซตเนี่ยให้ ทามเมอร์ เนี่ยมันทำงานเร็วเราก็เซต ลงไปนะครับเซตตัวนี้ให้มันเร็วขึ้น แค่นั้นเองนะครับพอเซตเร็วขึ้นปุ๊บการทำงานตัวนี้มันก็จะไวขึ้นนะครับ แค่นั้น สมมตินะครับเราจะเซตแบบนี้ เซตให้มันทำงานแบบเร็วๆ นะครับ มันจะสลับทุกๆครั้งเลยนะสังเกตนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูนะครับเมื่อเรา นะครับ ในการเดินไปปุ๊บเปลี่ยน เดินไปเรื่อยเปลี่ยนนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับมันก็จะวนกันไปอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้คือข้อดีนะครับที่เราใช้ ทามเมอร์ ตัวเดียวสามารถสลับไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือแอร์หรือปั๊มน้ำเนี่ยได้ทั้งหมดหลายๆตัวนะครับโดยใช้ ทามเมอร์ ตัวเดียวเป็นการประหยัดนะครับผม เราก็จะใช้ บอร์ดชุดนี้เนี่ยนะครับใส่เข้าไปในตู้ control ให้ลูกค้าในการเอาไปควบคุมพัดลมนะครับหรือควบคุมปั๊มน้ำก็ดีนะครับหรือแอร์ต่างๆเนี่ยต้องการให้สลับการทำงาน นะครับ ทั้งวันเนี่ยให้สลับกันไปก็ได้หรืออยู่ที่เรานะครับ นอกจากนอกเหนือจากลูกลอย ทามเมอร์ และยังเป็นอื่นๆได้อีก เป็นระบบการสั่งงานเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมผ่านมือถือเข้ามากดครั้งหนึ่งเปลี่ยนตัวหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็ได้หรือ จะเอาไปใช้ control ถ้าเกิดเป็นแอร์ก็ใช้ระบบ เป็นอุณหภูมิเข้ามาก็ได้ คือถ้าอุณหภูมินะครับสั่งเข้ามาปุ๊บก็จะทำให้ แอร์ของเราเนี่ยทำงานหนึ่งตัวก็ได้นะผมก็คือสามารถที่จะเอาไป control ได้หลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างขอให้มีสัญญาณมาสัญญาณตัวนี้แค่นั้นเองนะครับมีสัญญาณเข้ามาปุ๊บเนี่ย แต่ละครั้งก็จะมีการทำงานแบบสลับกันวนกันไปเรื่อยๆวน loop นะครับ ตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะผมประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราลองมา diff ตัว ทามเมอร์นะครับทุกๆสิบห้านาทีให้มันทำงานสลับกันไปทุกๆสิบห้านาทีเลยนะครับก็จะเพื่อความรวดเร็วนะครับสมมุติว่าเราต้องการให้พัดลมของเราหรือแอร์ของเรานะครับหรือปั๊มของเราเนี่ยทำงานทุกสิบห้านาทีแต่ว่าให้ทำงานสลับกันไปเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของตัวปั๊มหรือพัดลมนะครับ หรือต้องการที่จะ เอาไปสั่งงานในจุดอื่นๆนะครับผม สมมติว่าเป็นพัดลมมีห้าโรงเรือนนะครับ เราก็ให้พัดลมเนี่ยทำงานนะครับ วนกันไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานนะครับเราก็ทำให้ดูแล้วนะครับวันนี้ก็ มาอธิบายเพียงเท่านี้นะครับผม ตัวบอร์ดเองนะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้ว นะครับก็จะมี รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้มาคร่าวๆก่อนนะครับเบื้องต้น ครับผมโอเคครับ